วันนี้จะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็จะนำภาพ บรรยากาศเครื่องบิน ในสนามบินมาให้ดูให้ชมกัน วันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่ของ AirAsia นะ ช่วงเวลาเย็นๆ ดูเครื่องบินที่สนามบินดอนเมืองดูเขาลากเครื่องบินดูเครื่องบินวิ่งบน Runway หรือบนทางวิ่งก็เพลินตาดีนะครับ เทปของผมนะบางเทปก็อาจจะ ใช้เวลานานหน่อยกว่าจะได้ขึ้นเพราะว่าไม่ค่อยจะมีเวลาได้ตัดต่อเท่าไหร่นะครับอาศัย เวลาว่างหรือในช่วงวันหยุดนะครับ